ถึงบ้านแล้วครับ โอ้ฝนตก แฉะไปหมดเลยครับ อ่ายอดขุนทรัพย์ เข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่ชายอยู่ด้านโน้นครับยอดอัศวิน วิ่งดินได้ห้าเที่ยวครับ ได้ห้าเที่ยวแม่ฝุ่นเกาะ เดี๋ยวล้าง ล้างเอี่ยมๆซะหน่อย นี่พี่แน็ก เดี๋ยวพี่แน็กจะขับคันนี้ในอนาคต ดินยัง ติดกระบะอยู่เลยครับ ได้ห้าเที่ยวนี่วิ่งล่องล่องลอย มีดินติดมาด้วย ห้าเที่ยวครับวอร์มร่างกายครับ สำหรับยอดขุนทรัพย์ สมาชิกใหม่บ้านสายมันนะครับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็จะ ทำการล้างแล้วครับท่ามกลางสายฝน ที่โปรยปลายลงมา ก็ขอให้ ค้ำคูณแคล้วคลาดปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวหลายๆจุดนะที่ ทำ ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเสริมชุดแต่งเข้าไปอีก ก็จะมีปิด ปิดน่องปิดแคป แก้มนะครับ ชุดแก้มชุดใต้ตาพวกนี้ เดี๋ยวจะทำการ จัด โครเมียมเข้าไป ชุดเลสเข้าไปเงาเงา ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายครับ กลับจากวิ่งดินที่บ้านอ้อตลิ่งชัน ตำบลสะขุดอำเภอชมบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็มาถึงบ้านหนองกระทุ่มตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ราวข้าง ถอดราวข้างออกมา ยกลงจากรถแล้วเตรียมตัว ทำความสะอาด แล้วก็จอดรอๆนะครับ แล้วก็จะเอายอดอัศวินครับ ไปวิ่งถ้าเกิดว่ามันแห้งแล้วไป ไปวิ่งต่อนะที่บ้านอ้อแล้วครับกับทีมงานน้องฟิล์ม นี่ยอดอัศวิน นี่ยอดขุนทรัพย์ นะครับ พี่กับน้อง สั้นๆครับผมสวัสดีครับ